จัดเป็นสาวหน้าหวานตาคมสำหรับซาร่าเล็กวันนี้เจอตัวทีวีพูลเลยไม่รอช้าเข้าไปอัปเดตกันเลยค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะหยกไร้เมฆจบไปมีผลงานอะไรต่อ
เดี๋ยวจะมีหนังค่ะ เรื่องคนไทยทิ้งแผ่นดินนะคะ
ค่ะ
จะเข้าฉายวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ ก็มีรายการ
ค่ะ
In Trend นะคะ เป็นวันอาทิตย์สี่โมงครึ่งทางช่องห้านี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่เห็นงานเยอะอย่างงี้ผิวหน้าก็ยังสดใสเปล่งปลั่งบิ๊งเหมือนเดิมมีเคล็ดลับอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ผู้หญิงอย่างเรานะคะ ยอมไม่ได้หรอกค่ะ ที่จะปล่อยให้ใบหน้าเหี่ยวแห้งใช่ไหมคะ ต้องดูแลกันนิดนึงค่ะ ว่างๆนะคะ ก็จะมาทำทรีทเมนต์หน้า ลดเลือนริ้วรอยค่ะ แล้วก็เพิ่มความขาวใสด้วยนะคะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะคุณกนกพรหรือว่าพี่ต้อยนั่นเองค่ะพี่ต้อยคะอยากให้ฝากถึงวิธีดูแลผิวหน้าอย่างซาร่านะคะผิวหน้าแห้ง
ผิวน้องซาร่านี่ผิวแห้งนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะไวกับแสง การบำรุงผิวลักษณะนี้เนี่ย นอกจากเพิ่มความชุ่มชื้นโดยการใช้ครีมที่จะทำให้ผิวเนี่ยสดใสชุ่มชื้นแล้วก็ต้องเพิ่ม whitening เข้าไปด้วยนะคะ
ว่าแล้วก็อิจฉานะคะสงสัยมีหนุ่มๆมาจีบเพียบเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยคงไม่ละค่ะ ถ้ามีก็ดีสิคะพี่ <laughs>
สนับสนุนโดย Princess Beauty Center.